โอมเพียงสาสาเนโตเทเวนโททิพาจักขุวิโสทายิระกาจ้ะ เดือนพฤศจิกา โอ้ได้ไพ่ The Sun มาเลย ประตูงานเปิดจ้ะ งานรับราชการงานต่างแดนงานใหม่ การเดินทางมารอเลยนะคะ เดือนพฤศจิกาเนี่ยเนาะ ประตูเงินก็เปิดจ้ะ เป็นประตูแห่งโชคเนาะ ถามว่าดีไหมดีจ้ะนะคะ ประตูรักก็เปิดจ้ะ เป็นรักแดนไกลจ้ะ ตัวเองดวงต่างประเทศมารอเดือนพฤศจิกาเนี่ย มีใครจะไปต่างประเทศไหม บางคนก็จะเปิดธุรกิจใหม่ เปิดกิจการใหม่ ถามว่าดีไหมดี นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าเดือนนี้ไม่ดีเลย เดือนหน้าน่ะ จะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันรู้สึกว่ามันดีขึ้น บางทีก็ได้ไปออกงานสังคม ได้เจอสังคมใหม่ๆ ที่แบบว้าว ให้ดวงตั้งแต่เดือนนี้ เผื่อถ้าช้าไม่ตรงตามพฤศจิกา ให้ยาวไปจนถึงปีหน้านะ เพราะจังหวะดวงเปิดเลยจ้ะ บางคนก็ได้บ้านใหม่ บางคนก็ได้ของใหม่ บางคนได้คนอุปถัมภ์ อุ้ยดี ดีอีกแล้ว แต่ช่วงนี้ก็จะเครียดๆหน่อย มันเป็นความกังวลนะคะ น้อยใจ ทั้งๆที่งานดีแต่กังวลน้อยใจ เอาตัวเองไปเทียบกับใครด้วยหรือเปล่า นะ ไพ่ปวดหัวเรื่องงานเพราะงานเยอะนะ ตำแหน่งหัวหน้าก็บางทีก็กดดันทำให้เครียด ตำแหน่งคุณพ่อก็บางทีอาจจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจก็ได้ด้วยเหมือนกัน ฐานดวงบริวารก็ไม่ค่อยดี เอ๊ะ ทำไมมันสวนกับกระแสล่ะ ทั้งๆที่ดวงดีนะ มันเป็นความกังวลใจและเครียดอะ ในนี้มันบอกว่าบางทีเราไม่ปลดล็อกความคิดของเรา บางทีเราไม่มีความมั่นใจในตัวเอง บางทีเราก็บริหารจัดการเรื่อง manage เวลาเรื่องงานไม่ค่อยได้ เอายังไงดีล่ะ นะคะ ตำแหน่งแฟนยังดีอยู่นะ สัปดาห์ที่1ประตูเปิด ค้าขายดี มีกำไรอาหารเหลา มีความสุขและลาภปาก มีใครเจ้าชู้ไหมเนี่ย แต่ถ้าใครทำงาน entertain งานออนไลน์อ่ะดีนะ และดวงต่างประเทศมันเด่นด้วย คนค้าขายให้ขยันเลย สัปดาห์ที่2ประตูเปิด ประตูเงินด้วย ราชินีเหรียญทองนั่งมองเงินกองอยู่ตรงหน้าเนี่ย ขยันเลยจ้ะ จะไปดีลงาน จะไปเจอคน จะค้า จะขาย จะทำอะไรลุยเลย หรือจะนั่งมองเงินเงียบๆก็ได้ เงินเข้าบัญชีหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ราชาโชคมารอสัปดาห์ที่3ประตูเปิด ต่างประเทศออนไลน์ ต่างแดน เข้าหา นายทุน เข้าหาคนใหญ่คนโตนะคะ ดี ดวงดีจัง อ๋อ The World มาซ้ำนะ อ๋อ กระดิ่งอยู่ไหน นะคะ จะบอกเลยว่า ดวงดีค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวก่อนต้องปิดไว้ เดือนหน้าดวงดีนะ ไพ่ The World มาซ้ำ The World เนี่ย เดือนพฤศจิกาเนี่ย คุณจะได้เดินทางไกล ได้เปลี่ยนสังคมใหม่ ต่างประเทศต่างแดน ความชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น ไม่เชื่อลองดูเลย บางคนจะได้รับเงินก้อน บางคนได้ย้ายบ้านใหม่ บางคนได้ไปนอนในที่ที่บรรยากาศดีๆ บางคนได้รับการต้อนรับอย่างดีจากคนรอบข้าง นะคะ เนาะ ความรักเนี่ย แต่มันจะมีฟีลแบบนี้ หลายๆคนน่ะมีพร้อมแล้วทุกอย่าง จะบ้าน จะรถ จะลูก ชีวิตดี แต่บางทีมันเหมือนจะขาดคนเข้าใจ คนโสดมีโอกาสพบรักโลกออนไลน์ คนแดนไกล มีโอกาสเจอในงานเลี้ยงงานสังสรรค์หรือโลกออนไลน์ก็ได้ ไพ่แบบนี้นะ ถ้าดีคือดีไปเลยพร้อมเปย์ไปเลย แต่บางทีก็ต้องดูให้ดีด้วยว่าเขาจะมาหลอกไหมนะคะงานยังดีอยู่ให้อดทนนะอย่าไปคิดมากให้เรียนรู้ให้ศึกษาไปเงินก็ดีนะคะแต่อย่าเพิ่งฟุ่มเฟือยอย่าเพิ่งรีบใช้จ่ายอะไรที่ไม่จำเป็น นะคะลงทุนได้ไหมถ้าเจอจังหวะที่ดีเนี่ยลงทุนได้แต่ไม่ควรกู้มาลงทุนนะเงินมันดีแล้วก็ต้องเตือนเอาไว้ก่อนเพราะเวลาแบบดวงมันดีเนี่ยก็พลาดได้เพราะตัดสินใจผิดพลาดนะ ในนี้มันบอกเลยว่าข้อเสียมีอย่างเดียวคือมั่นใจในตัวเองมากเกินไปที่กุมขมับเนี่ย นะคะ เพราะบางทีมันเป็นความดื้อความกังวลไม่ชอบให้ใครมาตำหนิความดื้อความกังวลรู้สึกเหมือนคนรอบข้างกดดันเขาพูดอะไรเราก็รู้สึกเอามาเก็บมาคิดไปหมดอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเนาะ นะคะพูดมาหมดแล้วนี่ เปลี่ยนงานได้เปลี่ยนสังคมได้อัพตำแหน่งได้เปลี่ยนบ้านเปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนผู้ชายด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เปลี่ยนสาวด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้คนมีคู่อยู่แล้วให้ถนอมน้ำใจกันหน่อยคุณละหันหลังให้แฟนอ่ะบางทีแฟนอาจจะบ้างานหรือมัวแต่ทำงานหรือเขาตั้งเป้าในเรื่องของการเก็บเงินบางทีคุณก็อยากจะซื้อแฟนก็ไม่อยากจ่ายมันเป็นความรู้สึกขัดแย้งกันให้ถนอมน้ำใจกันให้หันไปคุยกันให้เอาอกเอาใจกันสักหน่อยจะดีจ้ะ นะคะนอกนั้นไม่มีอะไรเนาะส่วนรักที่มีคนอุปถัมภ์มีคนดูแลเป็นรักลับๆในนี้มันก็บอกว่าความสัมพันธ์ดำเนินไปเรื่อยๆเขายัง support ไหมบางคนเขาก็ support แต่บางคนก็ต้องไป support เขาด้วยเหมือนกันเอาเป็นว่างานดีเงินดีรักโอเคนะจ๊ะครบจ้ะ ขยันแล้วกันเนาะคนค้าคนขายเปิดธุรกิจกิจการอะไรใหม่ๆตั้งแต่ต้นสัปดาห์เนี่ยทำได้นะจ๊ะมาต่อนะสีเสริมดวงเนาะสุขภาพก่อนสิ สุขภาพระวังความดันระวังนอนไม่ค่อยหลับของคู่ในร่างกายจะมีปัญหา นะอย่าเครียดมากเกินไปด้วยเพราะไพ่บางทีมันมีงานใหญ่มันมีงานที่ต้องรับผิดชอบมันมีอะไรที่มันรู้สึกแบบว่ามันวิตกอะนะคะเนาะสู้ๆเนาะสีเป็นโทนสีเข้มสีขาวสีแบบ อมเขียวอมเทาเนี่ยได้การทำบุญเสริมดวงช่วงนี้ใครมีปัญหาเรื่อง ความวิตกกังวลหรือความเครียดอยู่ นะคะในนี้บอกว่า สวดมนต์ไหว้พระมันก็เสริมดวงอะเนาะแต่จะบอกแบบนี้ถ้ารู้สึกแย่ๆรู้สึกเครียดๆให้ไปหาใครสักคนที่พร้อมจะฟังแบบฟังเฉยๆใครสักคนที่คิดบวกนะคะเนาะเพราะว่าในมุมที่เราคิดลบเนี่ยถ้าคุณไปเจอคนคิดลบมันจะไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าอยู่กับคนเดียวให้ออกไปข้างนอกออกสังคมออกไปทำนู่นทำนี่ออกไปหาอะไรทำหน่อยใช้เงินสักหน่อยก็ได้บางคนอะนะคะจะดีเพราะฉะนั้นก็กับแฟนกับเพื่อนกับลูกก็จูงไม้จูงมือกันไปเที่ยวพักผ่อนหน่อยเป็นการเสริมดวงนะแต่ถ้าเกิดบอกว่า มันไม่อยากจะใช้เงินในช่วงนี้แต่ในนี้มันบอกว่าจะได้ไปที่สวยๆอ่ะก็ไปใกล้ๆบ้านก็ได้ไปนั่งไปออกกำลังไปทำอะไรที่เราพอมีเวลา อย่าหมกมุ่นนะคะอันนี้เป็นการเสริมดวงนะส่วนโชคมีลุ้น ตำแหน่งบ้านเด่น ตำแหน่งบ้าน ตำแหน่งที่นอนหรือที่พัก โชคดีตั้งแต่ต้นสัปดาห์ยาวไปจนถึงสัปดาห์สุดท้ายอะค่ะตัวเอง ไหนจะลาภปากเอ่ยอะไรอย่างนี้เอ่ยอะเนาะ เพราะฉะนั้นกอดความสุขเอาไว้ อย่าคิดมากเกินไปนะจ๊ะ มาต่อจ้ะ เลข 9 8 6 โชคดีตั้งแต่ต้นสัปดาห์ พี่หวานไม่พูดอะไรเยอะ แต่ลาภปากมาเด่น แต่ห้ามนอกลู่นอกทางนะ ไม่รู้จะไปเลี้ยงใคร ไปเปย์ใครหรือไปออกงานเนี่ย บางทีมันจะมีฉันจ่าย ฉันเลี้ยง ฉันเปย์ อารมณ์เนี้ยนะคะ ครบ ตัวเองมองภาพของไพ่ของตัวเองไว้นะ ไพ่ดีมากเลย ขอให้โชคดีนะจ๊ะ ประตูมันเปิดมากว้างขนาดนี้แล้ว มันถึงเวลาที่ต้องมีเป้าหมายในชีวิตหรือคิดบวกได้แล้วเนาะ